สวัสดีค่ะ ช่อง Any Channel นะคะ EP 2 แล้วนะคะ วันนี้ก็อากาศร้อนร้อนก็เลยพากันออกมานั่งชิลๆนั่งดื่มชาเย็นชามะนาว มานั่งทานไอศครีมในห้องแอร์เย็นๆ บรรยากาศสวยงามมากเลยนะคะ ในห้องแอร์นะคะ ห้องร้านกาแฟนะคะ มานั่งชิลๆนั่งกินร้านกาแฟ ดื่ม ชาเย็นชามะนาวนะคะ แล้วก็นั่งทานไอศครีมเย็นๆนะคะ นั่งเล่นไปพลางๆ แล้วก็ชมบรรยากาศในห้อง บรรยากาศในร้านสวยงามมากเลยนะคะ เย็นชื่นใจนะคะ เสร็จแล้วก็จะพากันออกไปข้างนอกนะคะ ชมบรรยากาศข้างในไปก่อนนะคะ แล้วก็จะพากันออกไปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ช่อง Any Channel นะคะ EP 2 นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ในการทำคลิปในครั้งต่อไปนะคะ อย่าลืมนะคะ ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะคะ EP ต่อไปนี้จะพาท่านไปชมบรรยากาศที่ดีๆนะคะ ให้ได้ท่านได้ชมบรรยากาศสวยๆอีกครั้งหนึ่งนะคะเนี่ยอากาศร้อนมากเลยนะคะ ออกมาข้างนอกนะคะ อันนี้ก็จะกลับแล้วนะคะ เดินทางกลับแล้วนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับคนที่กดติดตามกดแชร์นะคะ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ